คั่ววัตถุดิบนะคะทำแจ่วบองนะคะหรือว่าปลาร้าสับนะคะ ปลูกละยี่สิบบาทนะคะ ใครรับบ้าง เม้นมาเลยค่ะใต้โพสต์รัวๆเลยนะคะ ช้าอดหมดเด้อ การต่อไปเราก็ คั่วตะไคร้ให้สุกนะคะ หอมมากเลยส่วนผสมของเรานะคะก็คั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำปลาร้าสับแจ่วบองนะคะทุกคน นะคะ นี่นะคะ ปลาร้าสับแจ่วบองนะคะ เราก็จะไปโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะนะคะหอมแดงนะคะกระเทียม แล้วก็ตะไคร้นะคะหัวข่านะคะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะเอาไปคั่วให้สุกหมดเลยนะคะแล้วก็นำมาโขลกนะคะทุกคน โขลกเครื่องสมุนไพรพอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะทุกคน ใส่เนื้อปลาร้าสับลงไปโขลกให้เข้ากันกับเครื่อง แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ แจ่วบองนะคะแจ่วบองแซ่บๆของเรานะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอร่อยอร่อยนะคะ กระปุกละยี่สิบบาทนะคะสั่งมากันได้เลยนะคะ ส่วนผักสดผักลวกผักต้มนะคะขีดละสิบบาทนะคะ สั่งแยกได้เลยนะคะทุกคน แจ่วบองปลาร้าสับนะคะ แซ่บๆนัวๆจ้า ปลาร้าสับเราก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ จิ้มกับข้าวเหนียวทานกับข้าวสวยนะคะผักต้มผักสดผักลวกได้หมดเลยนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ